สาม เคล็ดไม่ลับกำจัดพลังงานลบได้ทันที ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่จิตตกหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันอยู่ในอารมณ์ของคุณที่ไม่สามารถที่จะออกไปจากตัวคุณได้ หรือไม่สามารถที่จะออกจากหัวคุณได้ บางครั้งคุณก็เกิดความเครียด หรือบางครั้งเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกว่ามันอึดอัดกับพลังงานลบ เพราะฉะนั้นครูมีวิธี สาม วิธีเพื่อให้เรากำจัดพลังงานลบได้ผลทันทีนะ วิธีแรกการหายใจค่ะ คุณรู้ไหมว่าปกติถ้าเกิดว่าคนกำลังโกรธโมโห หรือจิตตกหรือกุ้มใจหรือเครียดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ การหายใจของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป จากอาจจะหายใจปกติแล้วจู่ๆก็จะหายใจสั้นลง เคยเห็นไหมเวลาที่คุณโมโหใครมากๆมันแล้วหรือคุณทะเลาะกับใครมากๆเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนใจมันจะขาดเป็นเพราะว่าเราหายใจสั้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเรารู้วิธีการหายใจเปลี่ยนการหายใจสั้นมาเป็นหายใจยาวขึ้น อาจจะใช้วิธี สี่ เจ็ด แปด ก็คือหายใจเข้านับ สี่ แล้วก็กั้นไว้ เจ็ด วิ แล้วก็ปล่อยออกมา เจ็ด วินาทีนั่นเอง ก็คือหายใจแบบ สี่ เจ็ด แปด นั่นเอง ส่วนอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีการใช้ Sound Healing ค่ะ คุณรู้ไหมว่าบางครั้งเนี่ยครูก็เคยมีอาการแบบนี้นะ แล้วครูก็เปลี่ยนโดยการที่ไปเปิดเพลง อาจจะเป็นดนตรีคลื่นเมกะเฮิรตซ์ต่างๆ คุณรู้ไหมว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยบำบัดความเครียดของคุณได้ดีมาก หรืออาจจะฟังเป็นเพลงคลาสสิก แต่เสียงเพลงที่ครูแนะนำจะเป็นคลื่นเมกะเฮิรตซ์ ส่วนวิธีสุดท้ายที่เราจะสามารถเคลียร์พลังงานลบก็คือการนั่งสมาธิ คุณรู้ไหมว่าการนั่งสมาธิเป็นการเคลียร์พลังงานลบได้ดีที่สุด และที่สำคัญคุณใช้เวลาแค่ไม่เกิน ห้า นาทีคุณก็สามารถเคลียร์พลังงานลบได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเจอพลังงานลบ อาจจะเป็นในที่ทำงานคุณก็แค่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วไปอยู่เงียบๆคนเดียว แล้วก็ทำสมาธิ